สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยคุณซีบีครับ โอ้บรรยากาศพามาบุกโรงทานครับพี่น้องครับ เอ้ยผู้ใดอยากกินอย่างมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เพี่ย โอ้ยมาบอกครับพี่น้องครับ ของแซ่บครับนี่ครับ ผัดไทยผัดไทย โรงทานครับพี่น้องครับ โรงทานครับ คุณนะเอ้ย แจกฟรีจ้า โรงทานค่ะแจกฟรีจ้า บรรยากาศครับพี่น้องครับ เอ้ย บรรยากาศโรงทานครับ เนี่ย อันนี้เขาแจกอย่างนั้นนี่ โอ้แจก ผักอีตูกับบักม่วง คุณนะ ทางนี้โอ้ผัดหมี่ ทางนี้นึ่งหมักหอยนะจ๊ะ แซ่บบ่แม่ยายก้อน แซ่บบ่ โอ้เดี๋ยวหอดผักอีตูติ ปาด ผักอีตูไปเห็นหยังกาวานี่ ได้ไปปลูกดิ งานฉลองศาลาครับ
มือนี้คือเป็นวันมงคลเขา ให้มาทานพิธีส่งท่านเรียบร้อย จังมา ชินกรบุญแสงนั้น
โรงทาน โอ้ เบิดแล้ว บ่เหลือเลย โอ้เหลือบักม่วงอยู่
เอาว่า
ครับ ครับ
ม่วงว่าไอ้เนี่ยพี่ตู้
<laughs> ทางนี้ไม่มีหมดครับ ผัดไทยทางนี้ไม่มีหมดครับ ยังบริการเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เอาบ่เจ้าก็ขายว่าดีทุกคนขายดีแท้ ขายดี
<laughs>
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
เจ้าน้ำขอบคุณแบบใหม่พัชรีนะ
อันนี้อย่างอันนี้ โอ้โรงทานน้ำหวาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สิพาไปกินผัดไทยเร็วๆ พาไปกินผัดไทย บางอย่างแซ่บ เดี๋ยวไปกินผัดไทยมันก่อน
อยากกินละมันนะครับ อร่อย น่ากินโรงทานวันนี้ครับ เข้าแถวเข้าแถว
เอามานี่มานี่มานี่ เอาไปกินผัดไทยเอา
ผัดไทยครับผัดไทยครับ
ต่อแถวที่ล่ะ เอาแล้วแต่เอา
เอากี่ห่อก็ได้ครับ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมเนี่ย
ครับ
ต้องมากับหมอลำไหม
ครับ
ให้ค่อยเข้าฟรีไหม ก็จะว่าไหวเป็นคนขายผัดหน่อย
เขาตั้งเวทีแล้วเนี่ย
สั่งมาแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาแล้วครับโรงทานครับวันนี้โรงทาน ผัดหมี่ครับผัดหมี่
ผัดไทยผัดไทย
โอ้ยว่าจะผัด
หยิบเอาเลยจ้าหยิบเอาเลย
เอาผัดไทยครับผัดไทย
โอ้ไปแล้วบ่
เข้าแถวเข้าแถว
ผัดไทยเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
ผัดไทย เบิ่งคนขายหรอกครับ
เบิ่งแต่คนแจกก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ เบิ่งแม่คนมาแจกก็ฮู้ครับ
เอาเลยจ้าเลยจ้า เอากี่อันก็เอา
แซ่บแซ่บครับผัดไทยแซ่บแซ่บ
น่ากิน หยิบเอาเลยจ้าหยิบเอาเลย
เอิ้นเจ๊ก้อนมาเอาแน่เอิ้นเจ๊ก้อนมาเอาแน่น่ะ เจ๊ก้อนพอแล้ว โอ้สิเบิดแล้วครับพี่น้องครับแป๊บเดียวเอง
ผมเป็นเจ้าภาพด้วยนี่
อย่าหาว่า
ผมเป็นเจ้าภาพด้วยนี่
จะที่แถลงข่าว เจ๊ก่อน เจ๊ก่อน
เอาผัดไทยครับผัดไทย
หยิบเอาเลยจ้าหยิบเอาเลยหยิบเลยจ้าหยิบเอาเลย
เข้าแถวเข้าแถวผัดไทยครับผัดไทย
หยิบเลยลูกหยิบเลย
หยิบเลยจ้า
ผัดไทยครับผัดไทย
โอ้สิเบิดแล้ว
ผัดไทยผู้ใหญ่บ้านนะเด้อผัดไทยครับผัดไทย
<laughs> ไป มาเบิ่งข้างนี้บัดนี้ครับ สอยดาวการกุศล จกไหครับ จกไห จกไหครับพี่น้องครับ จกเอารางวัลครับ
เบิ่งหาบัตรเบิ่ง
จกแม่ จกแม่ เพิ่นสิให้หยัง รางวัลใหญ่หยังจ้า ใส่หม้อหุงข้าวพุ่นบ่ พัดลมบ่ โอ้ รางวัลใหญ่พัดลม
นี่ได้รางวัลใหญ่
เจ้ เบอร์โทรวะ เออ ร่วมสนุกจกไหครับ มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่ รางวัลครับพี่น้อง รางวัลมากมายเลย รางวัลกัน บรรยากาศอยู่ในงานวัดครับ แต่ว่าหมอลำคือนี่ครับ เฮาแสดงอยู่คนละที่นะครับ หมอลำเราแสดงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าทางนี้นะครับ เป็นลานวัด เอาพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับ ขายบัตรกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง มาแล้ว กลับมาอีกแล้วครับ 6 วันนะครับ บัตรราคา 666 บาทนะครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ บัตรกลุ่มปิดครับ มื้อแลง กลับมาเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่อำเภอเกษตรวิสัย บ้านปราสาท งานบุญครับ มื้อแลงครับ เชิญชวนพี่น้องทางร้อยเอ็ดครับ มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นกำลังใจให้ โอ้ มาหมานแท้แม่ มาหมานแท้ โอ้
ลองดู ลองดู
บัตรซื้อบัตรเอา 50 บาทก็ได้สองใบนะเว้ย
สามใบแล้วเนาะ
สองใบ สองใบแลกเบอร์โทร นั่นแหละ
คันมีโชคก็สิได้เบอร์เจ้าล่ะ
เนี่ย
เบอร์ใดวะ 09 09
ผงซักฟอก เออ
ก็ยังดี ได้หมอน เบอร์ใดอ่ะอ้อย 9 โอ้ย
ได้ยังก็
ได้หมอน
ได้หมอน เอาไว้สนอนหนุนเป็นครู
เออมันต้องมีครูไปหนุนแม่นบ่
ก็เออเอาครูตีล่ะ
เอาให้เพิ่นกินนะ เอาบ่นี่
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
อย่าลืมเดี๋ยวพี่น้องครับอย่าลืมครับวันที่30ถึงวันที่6พฤษภาคมนี้ครับไลฟ์สดกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ6วันรวดครับ666
อ้าว
บาทนะครับแล้วก็แบบ3วันนะครับ3วัน333 บาทครับทักเข้าไปได้เลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ